นิทานชาดกเรื่องรวมนิทานมโหสถชาดก ในนิทานหรือวรรณคดีชาดกทั้งหลายแหล่เรื่องมโหสถจัดว่าเป็นเรื่องที่มีผู้นิยมชมชอบกันอยู่มาก เพราะเป็นเรื่องอ่านสนุกมโหสถเป็นเรื่องที่แสดงถึงปัญญาของปราชญ์ผู้แต่ง และคิดค้นขึ้นมาเป็นเรื่องโดยสอดแทรกความมีปัญญาของตนเองให้แก่มโหสถซึ่งเป็นตัวเอกของเรื่อง มโหสถจึงจัดว่าเป็นเรื่องที่อ่านได้ความรู้ทั้งในทางธรรมและความฉลาดเป็นเครื่องประดับสติปัญญาด้วย แต่เรื่องมโหสถมีอยู่ด้วยกันหลายตอนจะขอคัดเลือกเอาแต่บางตอนบางเรื่องที่แสดงถึงปัญญาและทางธรรมของมโหสถมาสู่ผู้ฟังเป็นเรื่องเรื่องซึ่งในชาดกกล่าวว่ามโหสถเป็นนักปราชญ์ผู้เฉลียวฉลาดและรอบรู้มาตั้งแต่เป็นเด็ก จนกระทั่งกิตติศัพท์ร่ำลือไปพระเจ้าวิเทหราชซึ่งแต่แรกพระองค์ยังไม่ให้ตามตัวมโหสถเข้ามารับใช้แต่มีรับสั่งให้อมาตย์คนหนึ่ง ไปคอยเฝ้าดูพฤติการของมโหสถและให้รายงานเข้ามาเป็นเรื่องเป็นราวในบางครั้ง ความต่อไปนี้จึงเป็นตอนตอนหนึ่ง หรือแต่ละเรื่องซึ่งแสดงถึงความฉลาดของมโหสถตั้งแต่อายุ8 ขวบไปจนถึงมโหสถเป็นหนุ่มและออกหาภริยาและกิตติศัพท์แห่งความมีปัญญาของมโหสถตั้งแต่เล็กนี้มาแล้วชาวบ้านส่วนมากที่มีเรื่องพิพาทต่างๆจึงมาขอให้มโหสถเป็นผู้ตัดสิน มโหสถก็ทำได้โดยมีวิธีการพิสูจน์ที่เห็นจริงและเป็นการยุติธรรมด้วยกันทั้งสองฝ่าย ดังที่จะเก็บมาเล่าต่อไปนี้เรื่องที่หนึ่งเรื่องโค ชายเจ้าของโคผู้หนึ่งนำโคไปปล่อยเลี้ยงไว้ให้กินหญ้าอยู่กลางทุ่ง ตัวเองก็นั่งหลับอยู่โคนต้นไม้ครั้นตื่นขึ้นมาเห็นโคหายไปก็ออกติดตามไปพบชายคนหนึ่งกำลังจูงโคของตนอยู่ จึงเข้าไปยื้อแย่งขอคืนชายผู้มาลักโคก็เถียงว่าเป็นโคของเขาต่างคนต่างก็โต้เถียงกันไปมา จนกระทั่งถึงศาลาที่มโหสถอยู่มโหสถถามว่าโต้เถียงกันด้วยเรื่องอันใด ชายทั้งสองต่างก็อ้างว่าโคตัวที่ต่างคนต่างเกาะกลุ่มตัวมานี้เป็นโคของตน และอีกฝ่ายจะเป็นผู้ลักพาโคของตนไป มโหสถถามว่าจะยอมให้เขาเป็นผู้วินิจฉัยข้อพิพาทนี้หรือไม่ทั้งสองคนก็ตกลง มโหสถจึงเริ่มซักถามคนหนึ่งท่านให้อาหารอะไรแก่โคของท่านวันนี้ ชายคนที่ถูกถามคนแรกคือผู้ลักโคก็ตอบว่าให้ดื่มยาคูให้กินงาให้กินแป้งและขนมกุมมาศ มโหสถถามชายผู้เป็นเจ้าของที่แท้จริงว่าแล้วท่านเล่าให้โคของท่านกินอะไรเมื่อเช้านี้ ชายเจ้าของโคตอบว่าเขาเป็นคนจนไม่มีปัญญาจะเอาแป้งเอางาหรือเอาขนมดีๆอย่างนั้นให้แก่โคกินนอกจากหญ้า เมื่อมโหสถได้ฟัง จึงไปเก็บเอาใบประยงมาตำในครกขยำแล้วเอาน้ำให้โคกิน โคดื่มเข้าไปก็สำรอกอาเจียนออกมาเป็นหญ้าจึงเป็นที่ทราบว่าใครเป็นเจ้าของที่แท้จริงของโคนั้นกันแน่ เพราะมีหลักฐานพิสูจน์แล้วว่าโคนี้กินหญ้าไม่มีเศษงาหรือเศษขนมที่กล่าวนั้นสำรอกออกมาเลย ชายผู้ลักโคเห็นความฉลาดอันเลิศล้ำของมโหสถก็ยอมจำนนสารภาพว่าตนลักโคตัวนี้มา แต่แทนที่มโหสถจะลงโทษหรือให้เจ้าของโคลงโทษ แต่กลับให้คำเตือนสติและสั่งสอนคนรายนี้ให้ตั้งอยู่ในเบญจศีล ความในชาดกกล่าวเรื่องนี้อำมาตย์ก็ได้เก็บไปทูลให้พระเจ้าวิเทหราชทรงทราบด้วย แต่ครั้นพระเจ้าวิเทหราชทรงหารือกับเสนาบัณฑิตประจำสำนักของพระองค์แต่เดิมแล้วเสนาบัณฑิตกลับทูลคัดค้านว่า ความฉลาดของมโหสถเพียงนี้ยังไม่สามารถจะเป็นบัณฑิตได้ พระเจ้าวิเทหราชจึงยังไม่ได้รับตัวมโหสถเข้าไปในพระราชวัง ลำดับต่อมาเรื่องที่สองเป็นเรื่องโคลการกับภริยา โคลการเป็นชายร่างเตี้ยผิวดำหน้าตาอัปลักษณ์ไปหลงรักหญิงคนหนึ่งชื่อทีฆตาลา เขาอุตส่าห์ทำงานเก็บหอมรอมริบไว้ได้ถึง7 ปีจึงได้นางทีฆตาลามาเป็นภริยาทั้งสองพากันเดินทางไปถึงแม่น้ำสายหนึ่งหาเรือข้ามฝั่งไม่ได้ และได้พบชายคนหนึ่งชื่อทีฆปิตธิเป็นคนร่างสูงรูปงามโคลการถามชายคนนี้ว่าน้ำในแม่น้ำนี้ลึกมากไหม ทีฆปิตธิตอบว่าน้ำตรงนี้ลึกมากและเต็มไปด้วยสัตว์ร้ายในน้ำมีแต่เขาคนเดียวเท่านั้นที่ข้ามน้ำสายนี้ไปได้ด้วยความชำนาญ โคลการจึงขอร้องให้ชายร่างสูงผู้นี้ช่วยแบกเขาลุยน้ำข้ามไปฝั่งโน้นแล้วเขาจะตกรางวัลคือขนมให้บ้าง เพราะเขามีขนมติดตัวมาชายร่างสูงรับปากตกลงและถามว่าจะอุ้มใครไปก่อน โคลการก็บอกให้อุ้มภรรยาเข้าไปก่อน และให้ไปพร้อมกับขนมที่เขานำมานี้ด้วย ชายร่างสูงหรือที่เขาปิดที่ก็ตกลงแบกภรรยากับขนมข้ามน้ำไปก่อนซึ่งอันที่จริงน้ำตรงนั้นไม่สู้ลึกนัก แต่ว่าที่เขาปิดที่แกล้งย่อตัวลงเพื่อเห็นว่าน้ำลึกในระหว่างที่อุ้มนางทีฆตาลาลุยน้ำไปกลางทางทีฆปิตธิก็พยายามเกี่ยวพาราสีนาง จนกระทั่งหญิงภรรยาของโคลการเกิดใจอ่อนเกิดความยินยอมรักใคร่ในทีฆปิตธิและตกลงใจสลัดโคลการทิ้ง ทีฆปิตธิอุ้มนางข้ามฝั่งไปหาความสุขกันตามประสาชู้สาว คนละการอยู่ทางนี้ครั้นเห็นทั้งคู่พากันหายไปฝั่งโน้นลับร่างไปโดยไม่ยอมกลับมารับตัวก็แน่ใจว่าภรรยาของตนนอกใจไปมีชู้เสียใหม่แล้วอารมณ์หึงหวงจึงไม่หวาดเกรงกลัวน้ำลึกรีบกระโจนลงไปในแม่น้ำและลุยข้ามไปทันทีเมื่อวิ่งตามไปทันทีฆปิตถิกับนางทีฆตาลากำลังโอลมปฏิโลมกันอยู่ก็วิ่งเข้าไปหา ทีฆปิตถิก็บอกว่าเมียของคนละการนั้นได้กลับใจยอมเป็นเมียเขาแล้วจะมายื้อแย่งกลับคืนไปอย่างไร แล้วก็ชวนนางทีฆตาลาให้ออกเดินทางหนีคนละการก็ตามไปไม่ลดละปากก็ร้องตะโกนว่าเอาเมียของเขาคืนมา ทีฆปิตถิก็ว่าเมียใครกันแน่พอคุณเอ้ยโต้เถียงกันไปเถียงกันมาตามทางจนกระทั่งถึงศาลาของมโหสถ มโหสถก็เรียกเข้ามาถามทั้งสองคนต่างก็บอกว่าหญิงคนนี้เป็นเมียของตนทีฆปิตถิก็เพทุบายว่าเมียของเขาอยู่ด้วยกันมานานแล้วมโหสถก็ถามความสมัครใจของคนทั้งสามว่าจะให้เขาเป็นผู้วินิจฉัยให้ไหมต่างก็ยอม มโหสถจึงเรียกเข้ามาทีละคนเพื่อซักถามโดยไม่ให้อีกฝ่ายรู้ตัวถามคนละการก่อนถึงชื่อตัวชื่อบิดามารดาและผู้หญิงที่เป็นภริยา คนละการก็บอกตามจริงครั้นเรียกทีฆปิตถิมาถามทีฆปิตถิก็บอกชื่อตัวชื่อมารดา แต่ส่วนชื่อผู้หญิงที่เขาว่าเป็นภริยานั้นกลับไม่รู้ชื่อเพราะไม่ทันได้ถามไถ่ชื่อของผู้หญิงก็เลยบอกชื่อทรงเดชไป ดังนั้นเมื่อเรียกหญิงคนกลางมาถามนางทีฆตาลาก็บอกได้แต่ชื่อตัวครั้นถามชื่อสามีนางจะบอกชื่อชายชู้คนใหม่แต่ก็บอกไม่ถูกเพราะไม่ทันได้ถามชื่อกันก่อนจึงบอกชื่อไปอย่างทรงเดช เมื่อนำมาเปรียบเทียบกันแล้วก็รู้ได้ว่าใครเป็นสามีที่แท้จริงของนางและชายชู้ผู้ทำผิดก็ยอมรับสารภาพ เรื่องต่อมาเรื่องที่สามมีชื่อเรื่องว่าอุทุมพรเทวี มานพผู้หนึ่งชื่อปิงคุตระไปเล่าเรียนศึกษากับอาจารย์ทิสาปาโมกผู้หนึ่งที่เมืองตากศิลา ได้ศึกษาเล่าเรียนจนสำเร็จและได้ชื่อว่าเป็นศิษย์อาวุโสสูงสุดของสำนักวิชา ซึ่งตามขนบประเพณีของอาจารย์ทิสาปาโมกนั้นถ้าหากมีบุตรีเติบโตเป็นสาวถึงคราวมีสามีได้แล้ว อาจารย์ก็เต็มใจจะยกให้แก่ศิษย์ผู้อาวุโสสูงสุดด้วยเหตุนี้ปิงคุตระจึงได้บุตรสาวของอาจารย์ทิสาปาโมกผู้นี้เป็นภริยาตามธรรมเนียมประเพณี แต่ด้วยเหตุที่ปิงคุตระเป็นคนไม่มีบุญวาสนาและมีโฉลกแห่งรูปลักษณะเป็นกาลกินี ซึ่งผิดกับบุตรสาวของอาจารย์ทิสาปาโมกราวฟ้ากับดินบุตรีของอาจารย์ทิสาปาโมกเป็นหญิงใจบุญและเป็นสิริบุญของปิงคุตระไม่ถึงนั่นเองถึงแม้จะได้ไปปิงคุตระก็ไม่สามารถจะหลับนอนร่วมกับนางได้ เพราะเมื่อแต่งงานกันแล้วในชาดกกล่าวว่าเมื่อภริยาขึ้นมานอนด้วยบนที่นอนปิงคุตระก็ให้มีอันเป็นไปต้องหนีลงไปนอนข้างล่างทุกที เมื่อภริยาตามมานอนด้วยข้างล่างปิงคุตระก็ต้องย้ายที่นอนใหม่คือกลับไปนอนข้างบนที่นอนภรรยาก็ตามขึ้นไปอีกปิงคุตระก็ต้องหนีลงไปอีกเป็นอยู่อย่างนี้ในแบบที่ว่าอยู่ร่วมกันไม่ได้เพราะเหตุที่ฝ่ายหนึ่งเป็นกาลกินีอีกฝ่ายเป็นสริฉะนั้นสามีภรรยาคู่นี้แม้จะแต่งงานกันมาแล้ว แต่ก็ยังไม่เคยมีโอกาสร่วมนอนด้วยกันได้ จนกระทั่งต่อมาอีก7 วันปิงคุตระก็พาภริยาออกเดินทางจากนครตักกศิลามุ่งมายังกรุงมิถิลา เมื่อใกล้ถึงกรุงมิถิลาได้พบต้นมะเดื่อต้นหนึ่งมีผลอุดมทั้งต้น ปิงคุตระก็ปีนขึ้นไปบนต้นไม้เก็บผลมะเดื่อกินภรรยาที่อยู่ข้างล่างก็ขอร้องให้สามีปลิดพวงมะเดื่อโยนลงมาให้กินบ้างแต่ปิงคุตระเป็นคนใจโฉดตอบมาว่า เมื่อนางมีมือและเท้าสมบูรณ์แล้วอย่าไม่ปีนขึ้นมากินด้วยตนเองเล่า พอภริยาปีนขึ้นไปบนต้นปิงคุตระก็รีบลงจากต้นเอาหนามมาสุมกองไว้รอบโคนต้นมะเดื่อ ด้วยหวังจะสกัดกั้นไม่ให้นางตามเข้าไปได้อีกส่วนตัวเองก็หนีไป ภริยาปิงคุตระต้องติดอยู่บนต้นมะเดื่อนั้นหลายวันจนกระทั่งวันหนึ่ง พระเจ้าวิเทหราชเสด็จประพาสผ่านมาทางนั้นก็ทรงเห็นนางอยู่บนต้นไม้ ครั้นเสด็จประทับบนคอช้างเข้ามาใกล้ต้นมะเดื่อเห็นนางได้ถนัดก็เกิดพระทัยปฏิพัทธ์ ตรัสถามนางว่ามีเจ้าของหรือไม่นางก็เล่าเรื่องถวายแต่ต้นจนตลอด พระเจ้าวิเทหราชทรงดำริว่าอันธรรมดาสิ่งที่ไม่มีเจ้าของก็ย่อมตกเป็นของแผ่นดิน คือตัวเราซึ่งเป็นผู้ปกครองอยู่จึงมีรับสั่งให้จัดการช่วยกันนำนางลงจากต้นไม้แล้วพานางไปสู่พระราชนิเวศอภิเษกสถาปนานางให้เป็นพระมเหสีเอก พระราชทานนามว่าพระนางอุทุมพรเทวี ซึ่งเป็นที่ระลึกถึงต้นมะเดื่อที่พบนาง อยู่มาวันหนึ่งได้มีการทำถนนหนทางในกรุงมิถิลาทางราชการก็เกณฑ์แรงงานคนมาทำงานครั้งนี้ได้เกณฑ์เอาปิงคุตระสามีเก่าในนามของพระนางอุทุมพรเทวีมาทำงานร่วมอยู่ด้วย เมื่อพระเจ้าวิเทหราชเสด็จโดยรถพระที่นั่ง พร้อมด้วยพระนางอุทุมพรและเหล่านักปราชญ์ราชบัณฑิตตามเสด็จไปด้วย ได้เสด็จผ่านกลุ่มคนงานที่กำลังทำทางอยู่นั้น พระนางอุทุมพรทอดพระเนตรเห็นชายคนงานสามีเก่าที่ถูกเกณฑ์ก็จำได้จึงทรงพระสวนพระเจ้าวิเทหราชตรัสถามพระนางว่าทรงพระสวนด้วยเรื่องอันใด พระนางอุทุมพรก็ทูลตอบว่าผู้ชายคนนี้เองคือสามีของหม่อมฉันที่หลอกหม่อมฉันต้องขึ้นไปอยู่บนต้นมะเดื่อแล้วเอาน้ำมาสะใต้ต้นแล้วก็ผละหนีจากหม่อมฉันมา พระเจ้าวิเทหราชยังไม่ทรงเชื่อในพระทัยทีเดียวนักแต่กลับทรงสงสัยว่าพระนางทรงแย้มสวนให้กับชายหนุ่มผู้นั้นไปในทางชู้สาวมากกว่า พระองค์เกือบจะระงับโทสะไม่ได้ทรงจับพระแสงดาบมาจะประหารนางพระนางจึงทูลร้องขอและขอให้รับสั่งถามราชบัณฑิตที่ตามเสด็จนั้นให้ช่วยพิจารณาเหตุผล เสนาบัณฑิตทูลว่าเขาไม่เชื่อเพราะวิสัยของชายหนุ่มเช่นนี้จะละทิ้งอิสตรีผู้มีรูปโฉมอันเลอเลิศและได้ชื่อว่าเป็นภริยาได้ถูกต้องนี้ไปเสียไม่ได้เมื่อพิจารณาแล้วก็น่าจะลงความเห็นว่าผู้ชายคนนี้ต้องเป็นอีกคนหนึ่ง ที่พระนางทรงเห็นและเกิดพอพระทัยเสน่หาจึงแย้มพระสวนด้วย แต่พระเจ้าวิเทหราชยังหนักแน่นอยู่ในพระทัยไม่ทรงคล้อยตามที่เสนาบัณฑิตกราบทูลทรงเรียกมโหสถเข้ามาถามเป็นทำนองว่าสตรีรูปงามสมบูรณ์ด้วยมารยาทเช่นพระนางอุทุมพรเทวีฉะนี้แล้ว มีหรือที่ชายใดไม่ปรารถนาและเพราะเหตุไร มโหสถผู้ชื่อว่าเป็นยอดบัณฑิตมาแต่เด็กกราบทูลว่าสิริกับกาลกินีนั้นห่างไกลกันดุจทะเลคนละฟากฝั่ง หรือเปรียบประดุจท้องฟ้ากับพื้นดินและผู้มีสิริกับผู้เป็นกาลกินีนั้นย่อมจะไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้มโหสถเชื่อว่าคำที่พระนางกราบทูลนั้นย่อมเป็นความจริง พระราชาสดับเหตุผลของมโหสถแล้วก็ทรงเลื่อมใสและหายพิโรธพระนางมีพระดำรัสแก่มโหสถว่าถ้าไม่ได้มโหสถตามเสด็จมาด้วยในวันนี้ก็คงจะต้องเสียพระมเหสีที่ทรงสิริชมงามไปอย่างสลดพระทัย และพระนางอุทุมพรก็กราบทูลแก่พระเจ้าวิเทหราชว่าพระนางรอดชีวิตได้ในวันนี้ก็เพราะมโหสถจึงขอถือว่ามโหสถเป็นน้องชายมีสิทธิ์เข้าเฝ้าได้ตามปรารถนาทั้งทรงอนุญาตให้มโหสถร่วมรับประทานอาหารพร้อมกันในเวลาทรงเสวยได้ด้วยพระราชาก็ทรงอนุญาตทุกประการ เรื่องต่อมาเรื่องที่สี่เรื่องสุนัขกับแพะ วันหนึ่งพระเจ้าวิเทหราชทอดพระเนตรทางช่องพระแกลหรือมองผ่านหน้าต่างไปทางคฤหาสน์แห่งหนึ่ง ทรงเห็นสุนัขกับแพะที่เล่นหยอกล้อกันอยู่บริเวณนั้นทั้งสองดูเป็นมิตรกันดีกล่าวคือสุนัขไปคาบหญ้ามาให้แพะกินและแพะก็คาบเนื้อมาให้สุนัขกิน ซึ่งตามชาดกกล่าวถึงความเดิมของสัตว์ทั้งสองตัวนี้ว่าแต่เดิมมานั้นแพะตัวนี้คอยขโมยหญ้าที่เขาเก็บเกี่ยวไว้ในโรงเก็บหญ้าสำหรับเป็นอาหารช้างวันหนึ่งเคราะห์ร้ายเข้าไปขโมยหญ้าในโรงเก็บนี้ถูกจับได้และถูกไล่ตีเจ็บมาก จนกระทั่งเข็ดหลาบไม่กล้าเข้าไปขโมยอีกแต่พวกเจ้าหน้าที่รักษาโรงเก็บหญ้าของช้างก็ไม่ยอมให้แพะตัวนี้กล้ำกรายเข้าไปได้อีก ส่วนสุนัขนั้นก็เช่นเดียวกันเคยเข้าไปขโมยเนื้อในห้องเครื่องของพระราชวัง และถูกตีเจ็บและไล่ไม่ให้เข้าไปใกล้บริเวณโรงครัวอีก สัตว์เคราะห์ร้ายทั้งสองมาพบกันต่างฝ่ายต่างระบายความทุกข์ให้กันฟังในที่สุดก็ปรึกษากันให้เปลี่ยนหน้าที่กันไปเอาอาหารมาแลกสับเปลี่ยนกันคือแพะไปขโมยเนื้อและสุนัขไปขโมยหญ้าด้วยการกระทำดังนี้เจ้าหน้าที่โรงเก็บรักษาและห้องเครื่องย่อมไม่สงสัยและขาดความระมัดระวัง เพราะธรรมดาวิสัยนั้นแพะไม่กินเนื้อและสุนัขก็ย่อมไม่กินหญ้าแพะก็มีโอกาสเล็ดลอดเข้าไปสู่ห้องเครื่องหรือโรงครัวได้ และสุนัขก็เฉียดไกลไปทางโรงเก็บหญ้าได้สะดวก เมื่อพระเจ้าวิเทหราชทรงเห็นและทรงทราบความเป็นไปของสัตว์ทั้งสองดังนี้ ก็ทรงปรารถนาจะเก็บเอาเรื่องนี้ไปตั้งเป็นปัญหาขบคิดชวนสนุกแก่บรรดานักปราชญ์ในราชสำนักของพระองค์จึงเมื่อเสด็จออกขุนนางในวันรุ่งขึ้นก็ทรงตั้งปัญหาแก่นักปราชญ์ทั้งห้าของพระองค์คือเสนกะปุกรุตกามินเทวินและมโหสถว่าสัตว์สองชนิดอันไม่สามารถเป็นเพื่อนคุ้นเคยชอบพอกันได้มาแต่กาลก่อน แต่เหตุไฉนกลับมาเป็นเพื่อนผูกมิตรกันได้ในภายหลังเพราะเหตุไร ปัญหาข้อนี้เล่นเอาสินักปราชญ์เก่าคือเสนกะปุกุสะกามิตรและเทวินงันงงอยู่เหมือนกัน ส่วนมโหสถถึงแม้จะยังตีปัญหานี้ไม่แตกแต่ก็นึกไหวทันการที่พระเจ้าวิเทหราชทรงตั้งปัญหาชนิดนี้มานั้น คงจะต้องมีที่มาซึ่งพระองค์ได้ทอดพระเนตรเห็นมาแล้ว จึงได้เก็บเอามาตั้งเป็นปริศนาขึ้นแต่นักปราชญ์สี่คนแรกนั้นคิดอะไรไม่ออกเสียเลย พระราชาเห็นเหล่านักปราชญ์อึ้งอั้นอยู่ก็ทรงขู่สำทับว่าหากใครตอบปัญหาของพระองค์นี้ไม่ได้จะถูกขับไล่ออกจากตำแหน่งและจากเมืองนี้ ปราชญ์ทั้งห้าจึงทูลขอผัดผ่อนเวลาตอบคำถามในวันรุ่งขึ้น มโหสถเมื่อออกจากที่เฝ้ามาแล้วก็มาเฝ้าพระนางอุทุมพรทูลถามว่า เมื่อเช้าพระราชาทอดพระเนตรเห็นอะไรที่ไหนบ้าง พระนางอุทุมพรก็ทรงชี้ช่องพระแกลที่พระเจ้าวิเทหราชประทับทอดพระเนตรออกไปทางนั้น มโหสถก็นั่งเฝ้ามองตรงจุดนั้นสักพักใหญ่ก็เห็นแพะกับสุนัขกระทำอาการดังพระเจ้าวิเทหราชได้ทอดพระเนตรเห็น มโหสถก็เดาเหตุการณ์จากปัญหานี้ได้ตลอดเป็นอันแน่ใจว่าพรุ่งนี้เช้าตนสามารถจะทูลถวายคำตอบให้แก่พระเจ้าวิเทหราชได้ไม่ผิด แต่ส่วนนักปราชญ์ทั้งสี่นั้นกลับมาถึงที่พักแล้วก็หงุดหงิดใจกระวนกระวายด้วยคิดหาทางขบคิดปัญหานี้ไม่แตกและหวั่นกลัวว่าจะถูกพระเจ้าวิเทหราชทรงขับไล่จึงตัดสินใจไปขอพึ่งความคิดเห็นของมโหสถดูบ้างว่ามโหสถจะแก้ปัญหานี้ได้บ้างหรืออย่างไร ความคิดของนักปราชญ์ทั้งสี่ตรงกันแต่ต่างคนต่างปกปิดความละอายไม่อยากให้อีกฝ่ายรู้ก็ต่างคนต่างไปหามโหสถกันคนละทีหรือคนละเวลาต่างกันโดยเสนกะไปหาก่อน มโหสถมีความสงสารคิดเอาว่าถ้าไม่บอกความลับของปัญหานี้เสียเลยนักปราชญ์ทั้งสี่ก็ต้องรับโทษ แต่จะบอกให้อย่างแจ่มแจ้งทีเดียวไม่ได้เป็นการไม่สมควรด้วยรู้นิสัยเหล่านักปราชญ์ทั้งสี่นี้ดีว่าเป็นบุคคลเช่นไรจึงเพียงแต่เผยทราบว่าเป็นเรื่องของสุนัขกับแพะเท่านั้น ส่วนจะตอบว่าอย่างไรนั้นขอให้เก็บเอาไปคิดดูบ้าง แต่เพียงแค่นั้นนักปราชญ์ทั้งสี่ก็พอใจและเห็นทางตลอดวันรุ่งขึ้นเมื่อเข้าเฝ้าพร้อมกันแล้วก็ทูลตอบปัญหาไปคนละแนวดังนี้ เสนกะตอบว่าเนื้อแพะเป็นอาหารบริโภคของมนุษย์ได้ดีส่วนเนื้อสุนัขนั้นเป็นอาหารไม่ได้แพะกับสุนัขจึงเป็นมิตรกันได้ ปุกุสะตอบว่าหนังแพะจะเป็นเครื่องลาดบนหลังม้าให้นั่งสบายแต่หนังสุนัขใช้อย่างนั้นไม่ได้แพะกับสุนัขย่อมจะเป็นมิตรกันได้ เทวินตอบว่าแพะกินหญ้ากินใบไม้แต่สุนัขไม่กินหญ้าไม่กินใบไม้สุนัขย่อมจับกระต่ายหรือแมวกินแต่ทางไมตรีของสุนัขกับแพะอาจจะเกิดมีขึ้นได้ ส่วนมโหสถตอบว่าสุนัขนำหญ้ามาให้แพะแพะนำเนื้อมาให้สุนัขพระองค์ได้ทอดพระเนตรเห็นการนำเอาอาหารมาแลกเปลี่ยนกันโดยประจักษ์และได้ทรงเห็นมิตรธรรมในระหว่างแพะกับสุนัขนั้นด้วยพระองค์เอง แม้ว่าคำตอบของบัณฑิตทั้งสี่จะไม่ถูกต้องชัดเจนเหมือนคำตอบของมโหสถแต่พระเจ้าวิเทหราชก็ทรงเห็นว่าเป็นคำตอบที่ถูกทั้งนั้น เพราะเป็นเรื่องแพะกับสุนัขเมื่อใครตอบถึงแพะกับสุนัขก็จัดเข้าในเกณฑ์ที่เรียกว่าตอบถูก จึงทรงพระราชทานราชรถเทียมม้าแก่บัณฑิตทั้งห้า และพระราชทานบ้านให้คนละหนึ่งหลังแม้การพระราชทานรางวัลในครั้งนี้พระนางอุทุมพรจะทูลต่อว่าพระเจ้าวิเทหราชว่าไม่ยุติธรรม เพราะนักปราชญ์ทั้งสี่คนนั้นได้คำตอบมาจากมโหสถ พระเจ้าวิเทหราชทรงเห็นว่าเมื่อเรื่องผ่านไปแล้วไม่ควรจะรื้อฟื้นขึ้นมาใหม่ ก็ไม่ตรัสโต้หรือแย้งประการใดคงปล่อยให้เรื่องผ่านไป เรื่องต่อมาเรื่องที่ห้ามโหสถหาภริยา พระนางอุทุมพรได้ทรงพิจารณาเห็นว่าบัดนี้มโหสถมีอายุมากถึง16ปีแล้วควรจะจัดการให้มีภริยาเสียได้ทรงหารือพระเจ้าวิเทหราช พระเจ้าวิเทหราชก็เห็นชอบด้วยพระนางอุทุมพรได้ทรงแจ้งความประสงค์อันนี้แก่มโหสถ มโหสถกราบทูลว่าเราจะขอไปเที่ยวแสวงหาเอาเองพระเจ้าวิเทหราชและพระนางอุทุมพรก็ทรงอนุมัติ มโหสถแปลงตัวเดินทางไปในสถานที่ที่ไม่มีใครรู้จัก ถือเครื่องอุปกรณ์แห่งการชุนผ้าออกจากประตูเมืองทางด้านเหนือแต่ผู้เดียว เดินทางไปยังอุตรยวมัชคามในหมู่บ้านนั้นมีตระกูลเศรษฐีผู้หนึ่งในเวลาที่มโหสถไปถึงนั้นเศรษฐีต้องออกไปไถนาด้วยตนเอง และอมระลูกสาวต้องนำข้าวต้มออกไปส่งมโหสถได้เห็นอมระมีรูปร่างลักษณะสมเป็นกัลยาณีแท้จึงคิดว่าถ้าสตรีผู้นี้เป็นผู้มีปัญญา เกิดจะคู่ควรที่จะเป็นภริยาของตนแต่ก็ยังไม่ทราบว่าสตรีผู้นี้มีเจ้าของแล้วหรือยัง มโหสถจึงเข้าไปใกล้นางแล้วก็ถามด้วยวิธีใบ้ คือกำมือยื่นออกไปอมระก็เข้าใจความหมายของมโหสถรู้ว่ามโหสถต้องการถามว่าตนเองมีเจ้าของแล้วหรือยัง อมระจึงตอบด้วยการแบมือยื่นออกไปซึ่งเป็นเครื่องหมายของคำตอบว่ายังไม่มีเจ้าของ มโหสถจึงเข้าไปใกล้แล้วก็ถามว่านางผู้เจริญนางชื่ออะไร ข้าแต่เจ้าสิ่งใดที่ไม่มีในอดีตอนาคตและปัจจุบันสิ่งนั้นเป็นข้าพเจ้า ความไม่ตายย่อมไม่มีในโลกมโหสถกล่าว ฉะนั้นนางคงจะชื่อว่าอมระ นางจึงตอบว่าถูกแล้ว มโหสถถามว่านางจะนำข้าวต้มไปให้ใคร นางตอบว่าจะนำไปให้บุพระเทวดามโหสถจึงกล่าวว่า บิดามารดาได้ชื่อว่าเป็นบุพระเทวดานางจะนำข้าวต้มไปให้แก่บิดาใช่หรือไม่นางก็ตอบว่าถูกแล้ว บิดาของนางทำกิจอะไรมโหสถถาม บิดาของข้าพเจ้าทำสิ่งหนึ่งโดยสองส่วนอมระตอบ แปลว่าบิดาของนางกำลังไถนาใช่หรือไม่ ถูกแล้ว บิดาของนางไถอยู่ที่ไหน อยู่ในที่ที่ชนทั้งหลายไปคราวเดียวและไม่กลับ แปลว่านาอยู่ใกล้ป่าช้าใช่หรือไม่ถูกแล้ว วันนี้นางจะกลับหรือไม่ ถ้ามาก็จะยังไม่กลับถ้าไม่มาก็จะกลับ มโหสถจึงว่าบิดาของนางคงไถนาอยู่ริมฝั่งแม่น้ำถ้ามีน้ำมานางก็จะไม่กลับถ้าไม่มีน้ำมานางก็จะกลับอย่างนี้ใช่หรือไม่ อมระตอบว่าถูกแล้วจึงได้เชิญมโหสถดื่มข้าวต้มที่ตัวนำมาให้บิดาการถูกเชิญให้รับประทานอะไรและปฏิเสธนั้นถือเป็นอัปมงคล มโหสถจึงรับข้าวต้มที่อมระตักให้มารับประทาน เมื่อรับประทานแล้วก็บอกแก่อมระว่าอยากจะไปบ้านของนางขอให้บอกทางให้ นางจึงบอกว่ามีร้านขายข้าวสัตตูถัดไปเป็นร้านขายน้ำส้มถัดจากสองร้านนั้นไปมีต้นทองหลางและบ้านของนางอยู่ทางขวามือ มโหสถก็เดินไปตามทางที่นางบอกส่วนอมระก็นำข้าวต้มที่เหลือไปให้แก่บิดา เมื่อมโหสถมาถึงบ้านของนางก็ได้พบกับมารดา บอกแก่มารดาของอมระว่าตัวเป็นช่างชุนผ้าถ้ามารดามีผ้าต้องการจะให้ชุนก็ขอให้นำมาให้ มารดาก็เข้าใจทันทีว่าเขามาขอลูกสาวจึงต้อนรับอย่างดีนำเอาผ้าเก่าๆมาให้ชุนมโหสถชุนเสร็จอย่างง่ายดายมโหสถบอกให้มารดาของนางป่าวร้องแก่ชาวบ้านทั้งหลายว่าถ้าใครจะจ้างชุนผ้าก็ให้นำมาจ้างมีคนมาจ้างเป็นอันมากเพราะมโหสถทำได้เรียบร้อยรวดเร็วอย่างอัศจรรย์ ชั่วเวลาวันเดียวเพียงเท่านั้นก็สามารถชุนผ้าได้ค่าจ้างถึง1,000 ครั้นถึงเวลาเย็นอมระก็กลับมามีมัดฟืนทูลศีรษะมาแต่ในป่าและบิดาของนางก็มาภายหลังลูกสาว เมื่อทุกคนรับประทานอาหารแล้วและจะเข้านอนอมระก็ล้างเท้าให้บิดามารดา และล้างเท้ามโหสถด้วยมโหสถอยู่ในบ้านนั้นหลายวัน บางวันอมระปรุงอาหารให้มโหสถรับประทานเมื่อมโหสถรับประทานรสอาหารก็แผ่ซ่านไปตามเส้นประสาทถึง 7,000 เส้น เป็นอันรู้ว่ารสมือของนางนั้นดีมาก วันหนึ่งนางทำอาหารมาให้มโหสถรับประทานเมื่อรับประทานเข้าไปแล้วก็มีรสชาติซึมซาบอย่างที่เป็นมาในครั้งก่อนๆแต่มโหสถอยากจะลองใจนางจึงคายถ่มลงไปกับพื้นและบอกว่าไม่อร่อยเลย อมระก็อุตส่าห์นำของอื่นมาให้รับประทานมโหสถก็แสดงอาการต่างๆลงท้ายเอาของกินนั้นเทลงบนศีรษะอมระแล้วไล่ให้ไปยืนอยู่หน้าประตูบ้านเพื่อประจานให้คนทั้งหลายเห็น นางก็ประนมมือเดินไปยืนอยู่ตามคำสั่ง เมื่อทดลองเป็นที่เห็นอกเห็นใจก็ได้ให้ผ้านุ่งผืนหนึ่งซึ่งนำติดตัวมาด้วยจากเมืองหลวง และบอกให้นางลงไปอาบน้ำเมื่ออาบน้ำเสร็จแล้วก็นุ่งผ้าผืนนั้นกลับมานางก็ทำตาม มโหสถก็ให้เงิน 2,000 แก่บิดามารดาของนางเงิน 1,000 เป็นเงินที่ติดตัวมาและอีก 1,000 เป็นเงินที่หาได้จากการชุนผ้า เมื่อเป็นที่ตกลงปลงใจกันแล้วมโหสถก็พาอมระเดินทางจากบ้านนั้น เพื่อกลับเข้ามิถิลานครก่อนออกเดินทางมโหสถได้ให้ร่มคันหนึ่งและรองเท้าคู่หนึ่งแก่อมระนางได้รับของสองอย่างไปกันตัวขณะที่เดินกลางแจ้งแสงอาทิตย์ร้อนนางก็หุบร่มถือไปเฉยๆแต่พอเดินไปใต้ร่มไม้ที่ไม่มีแดดนางก็กางร่มมโหสถถามว่าทำไมจึงทำอย่างนั้นนางตอบว่าในที่แจ้งไม่มีอันตรายแต่อย่างใด แต่การเดินใต้ร่มไม้อาจจะมีอันตรายเช่นกิ่งไม้พลัดตกลงมาใส่จึงต้องกางร่ม ส่วนรองเท้านั้นเมื่อเดินไปในที่ที่เป็นดินบนบกนางก็ถอดถือไปแต่พอจะต้องลุยน้ำก็สวมรองเท้านั้นเมื่อมโหสถถามนางก็อธิบายว่าการเดินบนบกนั้นหากจะมีหนามหรืออันตรายอย่างใดก็สามารถจะแลเห็นได้แต่ในน้ำนั้นไม่แลเห็นอาจจะไปเหยียบอะไรเข้าก็ได้จึงต้องสวมรองเท้า เมื่อเดินกันมาถึงต้นพุทราใหญ่ต้นหนึ่งก็หยุดพักอยู่ที่นั้นอมระเห็นผลพุทราอยากรับประทานจึงบอกมโหสถให้ขึ้นไปเก็บมาให้ มโหสถก็บอกให้นางขึ้นไปเก็บเอาเองนางก็ปีนขึ้นไปบนต้นพุทรา มโหสถบอกให้โยนลงมาให้บ้างนางก็ถามว่าอยากกินร้อนหรือกินเย็นมโหสถบอกว่าอยากกินร้อนนางก็ขว้างผลพุทราไปที่ฝุ่นทรายซึ่งกำลังร้อน เมื่อมโหสถบอกว่าอยากกินเย็นนางก็โยนลงไปที่กอหญ้าการกระทำอย่างนี้มโหสถเห็นว่านางฉลาดนักหนา เมื่อถึงมิถิลานคร มโหสถพานางไปฝากที่บ้านคนเฝ้าประตูแจ้งเรื่องราวให้ภริยาของคนเฝ้าประตูทราบแล้วมโหสถก็มาที่บ้านตน เรียกผู้ชายหลายคนมาเพื่อจะทดลองภริยาว่าจะซื่อตรงจงรักต่อตัวจริงหรือไม่ เอาเงิน1,000ให้ผู้ชายคนหนึ่งเพื่อแสดงท่าทีเป็นคนมั่งคั่งเข้าไปเกี่ยวพาราสีนางก็ไม่ยินดีด้วยส่งคนอีกหลายคนที่ทำวิธีการต่างๆนางก็ไม่ได้เปลี่ยนใจในที่สุดมโหสถได้ส่งคนไปฉุดคร่าอมระมายังที่อยู่ซึ่งเป็นบ้านใหม่ของมโหสถเอง เมื่อนางมาถึงเห็นมโหสถอยู่ในสภาพเป็นผู้มีอิสริยยศยิ่งใหญ่และมั่งคั่งจำไม่ได้จึงหัวเราะและร้องไห้ มโหสถจึงถามว่าหัวเราะและร้องไห้ด้วยเหตุไร นางตอบว่าได้มาเห็นท่านเป็นผู้มั่งคั่งก็เชื่อว่าได้ทำบุญมาแต่ปางก่อนจึงหัวเราะ แต่เมื่อนึกถึงว่าท่านไปฉุดคร่าเอาหญิงที่มีเจ้าของมาท่านจะตกนรกจึงสงสารและร้องไห้ เมื่อพูดกันดังนี้แล้ว มโหสถก็สั่งให้คนนำนางกลับไปไว้ที่บ้านคนเฝ้าประตูตามเดิม ครั้นแล้วมโหสถก็เข้าไปในวังกราบทูลเรื่องราวแก่พระนางอุทุมพร พระนางได้ทูลความแด่พระเจ้าวิเทหราช พระเจ้าวิเทหราชจึงได้ส่งข้าหลวงนำเครื่องอาภรณ์และวอใหญ่ไปรับอมระนำมายังเคหสถานแห่งมโหสถทำพิธีอวหมงคลเป็นเกียรติใหญ่ พระราชาพระราชทานทรัพย์ 1,000 ชาวพระนครทั้งหลายก็นำของขวัญมาให้นางได้แบ่งของขวัญที่ได้รับออกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งส่งเข้าพระคลังหลวงอีกส่วนหนึ่งเก็บไว้เป็นของตนเองส่วนที่เก็บไว้เป็นของตนเองนั้นก็ได้แจกจ่ายแก่คนยากจนในพระนครมิถิลา